พ่อพามคะเชิญเลยค่ะ เชิญเชิญตรงกลางเลยนะคะ อ้อมด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ เรียนเชิญคณะครูนะคะได้ให้เกียรตินั่งที่เก้าอี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ส่วน นั่งนั่งให้เต็มแถวอันตรงไหนไม่เต็มแถวคุณครูจะให้นักเรียนเอาเก้าอี้ออก นั่งให้เต็มแถวแถวที่หนึ่งแถวที่สองก่อนนะคะเป็นการถ่ายภาพ
กัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวา
หุนโยภาหุนโยทักขินโยอัญชลิกลานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาเต ขีนังปุรณังโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิสีทิพะโพสุราตุวินปริภพมพนมพลานันตานะเต
อ่า เชิญ
หนึ่งสองสาม
ครับ
<laughs>
ให้คนอื่นถ่ายให้ได้ว่ามือสั่น
กูอาจจะมีมือไม่ดีเท่าไหร่ ได้
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังสู้เรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจที่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังเป็นคนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจที่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังเป็นคนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ ชีวิตต้องผจญ พายุพ้นภัยผ่านใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมื
ดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
อย่าแซว
อยากจะขอแค่คนที่เข้าใจ รักคนที่รักเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง สาวประเภทฉัน เหมือนถูกสวรรค์ทอดทิ้ง ไม่มีความหมายจริงๆ โดนเขาชิงชัง เกิดมายอมและขอให้ดอกบัว ค่ำคืนฉันต้องยืนกลัวกับความผิดหวัง สาวประเภทสองบินกลับก่อนฟ้าจะสาง เขาด่าทุเรศทุรังห่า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 ง ทั้งหัวใจที่มีก็เป็นสตรีนางหนึ่ง แค่ขอกระเทยไปถึงสักครึ่งฟ้า ขอโอกาสฉันทีให้ฉันมีน้ำตานะ ขอใครสักคนช่วยมาพาฉันไป ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ หลอกแค่เพียงกายแต่ว่าหัวใจข้างใน ไม่ยอม รักฉันใช่ไหมฉันมีแต่ให้ฉันมีแต่ยอม ดอกไม้ของปลอมรอคนเมตตาเข้ามา ดอก
ผู้ใดงามเลิศในปฐพี
ความงามของพระองค์นั้นเลื่องลือ ช้าก่อน ข้าเห็นสาวงามนางหนึ่ง เช่นข้าไม่เคยเห็นความงามนี้มาก่อน นางนี้งามกว่าราชินี
นางเป็นใคร จงเอ่ยนาม
ขอบปากแดงดังกุหลาบ เกศาดำดั่งมะเกลือ ฉวีดั่งหิมะขาว
สโนไวท์ ข้าจะทำของขวัญสุดพิเศษให้กับคนสุดสวย สิ่งนี้เกิดจากน้ำกับน้ำมันเกิดการแยกชั้นกัน เพราะน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าจึงเกิดการแยกชั้น เมื่อนำเม็ดฟู่ใส่ลงไปจะคล้ายกับการเดือด แต่น้ำมันกับน้ำไม่ผสมกัน จึงเกิดเป็นภาพสวยงาม ฉันจะเผยของวิเศษชิ้น ที่จะทำให้คนคนนั้นต้องพบเจอกับนี่ บักแตงอาบยาพิษ ของขวัญให้กับนางสโนไวท์ แต่ฉันจะไปร่างนี้ไม่ได้ ฉันต้องทำให้นางจำฉันไม่ได้ แปลงร่าง
อย่าเลยเนี่ย มันขึ้นไปเทิงเวทีนำเขาแล้วบ่ออมฮึ
เอ๊ะ นั่นใครน่ะ รอสักครู่นะคะ
เอาสิคะ
หนูมีบักแตง หนูมีขนมปังสักชิ้นไหม ยายไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ยายจะแตงมาแลก
มีสิคะคุณยาย แต่คุณยายเก็บบักแตงไว้เถอะค่ะ
หนูรับไว้เถอะค่ะ
คุณยายใจดีจัง ไม่มีพิษใช่ไหมคะ
ยายขอโทษ ยายแพ้เสียงในหัว
หนูรับไว้ก็ได้ค่ะ อุ๊ย ลองซิมมึงกันนะ
เออ
ไม่คิดว่าถือ
ตัว ตัว
ใครก็ได้ช่วยพวกเราหน่อย
มาแล้วเหรอกูรอตั้งนาน
นี่นางเป็นอะไร
นางโดนยาพิษ
เดี๋ยวข้าช่วยเอง
เรามาทำการทดลองแรกกันเลย นั่นก็คือแป้งพิศวง
หาแป้งพิศวง
นี่แหละค่ะคือแป้งพิศวงของเอิญท่านผู้ชมทราบกันไหมคะว่ามันพิศวงยังไง
ทราบหรือเปล่าคะ
ต่อไปเอิญก็จะให้นิวและเฟิร์นใช้มือทั้งสองจุ่มลงไปในแป้งนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ
แป้งติดมือไหลย้อยลงมาเลยค่ะเนี่ย
ต่อไปเอิญก็จะให้โฟใช้กำปั้นทุบลงไปในแป้งนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมต้องจับตาให้ดูดีๆเลยนะคะ โอ้โห แป้งนี้มีความแข็งแรงมากเลยค่ะ สามารถทุบได้ด้วย
ว้า ว่าแต่เอ๊ะแป้งมันสามารถทุบได้ไงล่ะคะเนี่ย
ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ เพราะวิทยาศาสตร์
มีคำตอบ
เพราะแป้งที่เรานำมานั้นจัดเป็นพอลิเมอร์ธรรมชาติ เป็นโมเลกุลสายยาวเรียงต่อกัน ซึ่งเป็นแป้งชนิดอะไมโลสที่สามารถพบได้ในธัญพืช ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวโพด ข้าวเจ้า ข้าวสาลีและข้าวบาเล่นั่นเองค่ะ ซึ่งโมเลกุลของแป้งนะคะ จะเกาะกันอย่างหลวมๆไม่เป็นระเบียบ ดังนั้นก็จะทำให้โมเลกุลของน้ำแทรกไปยังเม็ดแป้งนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเราออกแรงทุบแป้งเนี่ย จะทำให้โมเลกุลของน้ำเคลื่อนที่ไปยังโมเลกุลของเม็ดแป้งใกล้เคียง เราจึงเห็นเป็นของแข็งและสามารถทุบได้ไงล่ะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะเนี่ย แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดนะคะ
ฮะภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟที่ระเบิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพียงที่ภูเขาที่อยู่รอบๆวงแหวนแห่งไฟค่ะ ประเทศญี่ปุ่นก็อยู่ในบริเวณนี้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ที่ภูเขาไฟจะระเบิดออกมาได้
ว่าแต่เอ๊ะวงแหวนแห่งไฟคืออะไรหรอคะ
นิวรู้ค่ะ
ยังไงยังไง
วงแหวนแห่งไฟนะคะ จะอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิดตุ้มอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะ ความยาวประมาณทุกคนรู้ไหมคะ สี่หมื่น กิโลเมตร
สี่หมื่นกิโลเมตร
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ วงแหวนแห่งไฟจะอยู่บริเวณแผ่นธรณีภาคค่ะ พื้นที่นี้เนี่ยจะเกิด พื้นที่นี้เนี่ยจะเกิดการสั่นสะเทือน
ว่าแต่เอ๊ะแผ่นธรณีภาคคืออะไรเหรอคะท่านผู้ชมมีใส่ข้าวมีใครทราบไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีส่วนร่วมในการตอบคำถามนะคะ น้องม สี่ ทราบหรือเปล่าคะว่าแผ่นธรณีภาคคืออะไร ทราบ ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะเพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ โดยในวันนี้เรามีภูเขาไฟจำลองที่เราทำขึ้นมา เมื่อการเกิดสั่นสะเทือนของแผ่นดินนะคะ ความดันและความร้อนก็จะดันแมกมาไหลออก
ป้า
ดูแม่
หัวหน้าหัวหน้า วันนี้ผมไปส่งใส
เอ่อไปส่งป้าที่ปราสาท เงินบักกี่ร้อยปั้นบักกี่ร้อยเด้อ ไปไปส่ง
เอาครับครับ
ไปไป
ครับ
เนาะ
จง
แสดง
เคลียร์
แสดงว่าตัวจริงนะ
ฮัลโหล โอ้ อืมทำไมจ้าที่รัก นี่ยังเกาะ โอ้ย ซ้ำนี่ล่ะ สิไปบ้านพวกอีลง หน้าบักสิหนอ จ้า ไอมิดอยู่มั่ว
ความอาวูเราใจ